ต่อไป เราจะมาตีประเก็นให้กับ รถนะครับ ทีนี้ไอ้ประเก็นเนี่ยมันจะมีอยู่ สองสามแบบ เราวิธีซื้อนะครับ พวกประเก็นที่จะกันน้ำกันน้ำมันได้เนี่ย เราซื้อมาเราหยิบเนี่ยเราดมเนี่ยมันจะต้องมี เป็นกลิ่นหนังครับเหมือนกลิ่นหนังงัวครับ ถ้าเราดมแล้วมีกลิ่นก็แปลว่าเป็นหนังงัว ถ้าดมแล้วไม่มีไอ้นั่นคือประเก็นกระดาษครับ ประเก็นกระดาษเนี่ย ถ้าใช้ ในบางตำแหน่งนะ เขาจะรั่วเช่นใช้กับวาล์วน้ำเนี่ยรั่วแล้ว ถามว่า ทำไมเป็นอย่างนั้นสมัยก่อนไม่มีนะครับไอ้ที่ประเก็นจะมารั่ว เพราะว่าโดนน้ำแต่เดี๋ยวนี้มีครับ เชื่อถือไม่ได้ครับ ให้ร้านบอกเป็นประเก็นอย่างนู้นอย่างนี้ดมเลยครับ ถ้าดมแล้วไม่ใช่หนังนี่รั่วร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับ เราก็เอาแผ่นมานะครับเทียบกับเนื้องานไปเลย พอเทียบเสร็จเรา ประมาณเอาก่อนตัดออกก่อนเลยครับ ไม่ว่าจะทำกับ ในงานทุกชนิดเลยนะครับ จะเป็นประเก็นมอไซค์ก็ดี ประเก็นรถยนต์ก็ดี เนี่ยครับเราทาบลงไปบนชิ้นงานเลย พอเราทาบลงไปเสร็จ เรามือกดเอาไว้อย่าให้เขาขยับ แล้วใช้อย่างเงี้ยรูดให้เขาขึ้นเป็นรอย ง่ายๆเลยครับ รูดไปซื่อๆอย่างนี้เลยตรงๆเลย ไม่มีอะไรมากมายเลย เราก็กดไว้เราก็รูดไปเรื่อยๆ เขาจะขึ้นรูปไปตาม ไปตามรูปร่างเลยครับยิ่งถ้ามือเราเลอะมันยิ่งจะขึ้น ยิ่งจะขึ้นชัด บางคนจะใช้กุญแจ เบอร์สิบสองมั่งเบอร์สิบมั่งมาตีขาดอันนั้นไม่ดีครับทำให้ หน้างานเราบุบไปด้วย หลังจากที่ เราลูบจนทั่วแล้ว ผมจะลูบแค่พอสังเกตเพราะอีกข้างหนึ่งผมยังไม่ ยังมีตัวนี้อยู่ ค้ำมันอยู่ แล้วก็จะมีเครื่องมือตัวนี้ เขาเรียกตุ๊ตู่ ภาษาอังกฤษไม่รู้เรียกอะไรคนไทยเรียกตุ๊ตู่ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ เราก็ นำมากดลงไปตำแหน่งรู ถ้าสมมติว่าเราไม่มีน็อตของเขาครับ นำน็อตของเขามากดเลยครับ เรายังไม่ตียังไม่ตีนะครับเรากดเฉยๆ กดให้เขาเป็นรอยเฉยๆ หรือถ้าเกิดไม่งั้นเราก็ใช้มือหมุนอย่างนี้ก็ได้เขาก็เป็นเหมือนกัน หรือเราใช้ไอ้เจ้าตัวนี้กดก็ได้ หรือจะใช้ด้านตูดกดก็ได้ทำไงก็ได้ให้มันเกิดรอยเฉยๆไม่ต้องให้ขาด จะกดทีเดียวครบเลยก็ได้กดไม่ครบก็ได้ ไม่มีกติกาอะไรงั้น หลังจากที่เรากดได้อันนี้ยังไม่ครบแต่ไม่เป็นไรผมเอาแค่นี้ก่อน ปุ๊บผมจะพลิกมาเห็นว่ามันจะเป็นรอยอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวตรงนี้ผมจะมาจัดการทีหลัง พอมันขึ้นรอยอย่างนี้ปุ๊บ เราก็จะเริ่ม ตัด วงใน ตรงส่วนที่ตัดออกตรงนี้เก็บไว้ใช้งานที่ชิ้นเล็กกว่านี้ เดี๋ยวเราตัดวงนอกทีสุดท้าย เอ่อหรือเราจะตีตุ๊ตู่ก่อนก็ได้แล้วแต่อันนี้ตามสบายเลยถ้าเราตีตุ๊ตู่ก่อนผลดีคืองานเขาจะไม่แตกขาดออกมา แต่ถ้าเราตัดแล้วตีมีสิทธิ์แตกออกมา งั้นเราก็ต้องเลือกวิธีที่ น่าจะเสียหายน้อยสุดก็คือตีรูก่อนครับ ถ้าเราไม่มีตุ๊ตู่ทำไงเราโปะอยู่ในเนื้องานเราใช้น็อตเนี่ยครับใส่แล้วก็ตีจาก ลงไปเลยนะครับมันจะได้รูพอดีเหมือนกัน แต่นี้เรามีตุ๊ตู่เราก็จะใช้ตุ๊ตู่ตี เวลาจะตีเราก็เอาตุ๊ตู่มาวัดอย่างนี้คือหลวมใช้ไม่ได้ เราก็ย้ายอ่ะอันนี้พอดี เราก็วางให้ตรงกับ รอยที่เรา แป๊บหนึ่ง เนี่ยครับ แล้วเราก็เคาะออกไปเลยเขาก็จะมีเนื้อออกมาอย่างนี้ อันไหนที่มันรูใหญ่กว่าเราก็ยังไม่ต้องตี ถ้าเราไม่มั่นใจ เราเอารูพอดีก่อน แต่การไปเคาะกับตัวไม่ถูกนะครับ หมายถึงว่าเอากุญแจไปไล่เคาะนะครับเพื่อให้เขาขึ้นรอยอย่างเงี้ยไม่ถูก เพราะว่าเนื้องานเดี๋ยวเคลียร์มาแล้วเนื้องานงิงงอรั่วอีกต่างหาก รั่วไอ้รอยที่เราไปตีนี่แหละครับ ตรงนี้มันไม่แน่ไม่นอน เพราะว่า เรามี ตัวเลเวลเนี่ยขึ้นมาดัน ฉะนั้นตำแหน่งตรงเนี้ยไม่ชัวร์ไม่ชัวร์ไม่เป็นไร เราเอาที่ชัวร์ก่อน เอาที่แน่นอนก่อน ทีนี้มันมีรูไม่เท่าอยู่ รูไม่เท่ามันจะมีอยู่สองสามรู อันนี้ก็คือรูใหญ่ เราก็เปลี่ยน เปลี่ยนเจ้าตัวตีเลย ตีรูใหญ่ก่อนเลย แล้วก็มีตำแหน่งนี้อีกที่เป็นรูใหญ่ แล้วก็มีด้านนี้อีก อันนี้เราได้ครบแล้วนะครับ ได้รูที่เราต้องการครบแล้ว เราก็นำชิ้นงานมา เนี่ยครับ ติดอยู่บนเลเวลตัวนี้เลย วางให้ตรงเลยครับ พอวางตรงใช่ไหมครับ ตรงกับรู เราใช้ พวกเนี้ยหรือน็อตก็ได้ครับ ยัดเอาไว้เลยครับ สักสองสามตำแหน่งแล้วแต่ ปุ๊บ เราจะไล่มาเลย เนี่ย มันคือตัวนี้เลยครับ เลเวลเลย เราเคาะเลย เนี่ยครับ ลงพอดีเรียบร้อย แปลว่า เรา mark เรียบร้อยหมดแล้ว เราดึงขึ้น ปั๊บ เห็นไหมครับ จริงนะครับ เพราะว่า เราใช้ตัวเขาเองตี เขาก็จะเหลือขอบอย่างเงี้ย เราก็นำตุ๊ตู่ตัวใหญ่หน่อยนึง อันนี้ก็ยังยังไม่ได้ ไปเบิงเลยครับ ขยายไว้ให้เขาหน่อยนึง อันนี้แปลว่าเรียบร้อยแล้ว ดูรอยเลยนะครับ เราจะตัด ตามรอยเลยครับ ผมจะไม่ได้ตัดพอดีนะครับ ผมจะตัดอย่างนี้ก่อนเลย เพื่อเก็บ เก็บชิ้นของมันเอาไว้ ไว้ใช้งานต่อไป ถามทำไมไม่ตัดพอดีเลย เดี๋ยว พลาเขามีอะไรฝางกั้นแล้วเขาเลี้ยวลำบากเขาตัดไม่ค่อยสนิท ได้อย่างนี้เราก็เก็บไว้ใช้งาน ทีนี้เราก็เริ่มมาตัด ตามแนวเลยนะครับ แต่ก่อนก็อ่ะลูกพี่สอนใช้ปากกาเคาะ ช่างโบราณนะครับ เออใช้กุญแจเคาะ อ่ะก็เคาะตามเขา ปรากฏเคาะเสร็จเนื้องานบิ่นต้องมานั่งเก็บเนื้องานอีก ขัดกระดาษทรายอีก เลยบอกโอ้มันไม่ใช่เรื่อง ตรงไหนไม่แน่ใจเราก็ตัดห่างไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวเรามาเล็มทีหลังได้ ให้เหลือไว้นะครับ อย่าให้ขาด เพราะขาดนี่แปลว่าขึ้นอันใหม่เลยนะ